สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติ Dissonance Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน
สวัสดีครับเพื่อนๆ ขณะนี้คุณกำลังอยู่ในคลื่นความถี่มิติที่ห้า Fifth Element ช่องที่จะพาคุณเดินทางสู่การตื่นรู้ไปด้วยกัน เปิดประตูมิติสู่การค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ และในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง การเปลี่ยนรูปสู่แสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ ถึงดวงวิญญาณอันล้ำค่า คุณกำลังถูกชำระล้าง และทำให้บริสุทธิ์ ด้วยเปลวไฟสีขาวแห่งการรู้แจ้ง เช่นเดียวกับทุกสิ่ง คุณถูกร้องขอให้กลายเป็นของเหลวเหมือนน้ำ เบาดุจอากาศ โปร่งใส ทุกสิ่ง กำลังเร่งความเร็วอย่างรวดเร็ว สิ่งที่คุณเคยเป็น แม้เพียงลมหายใจเดียวก่อนหน้านี้ ก็ไม่มีคงอยู่อีกต่อไป การปล่อยวาง ไม่ได้หมายถึงการสูญเสียใครหรือสิ่งใด แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ทั้งหมด และการถูกเปลี่ยนรูปไปสู่ตัวตนใหม่ ตัวตนใหม่ที่เหนือกว่า ตัวตนที่เป็นแสงผลึกสุริยะ ที่เปล่งประกายและสว่างไสว ตัวตนที่ได้รับพลังจากจิตวิญญาณ อ้างสิทธิ์ในความเป็นพระเจ้าของคุณ สิทธิกำเนิดของคุณ ความจริงของจิตวิญญาณ อันไม่มีที่สิ้นสุดของคุณ ตามที่ถูกสร้างขึ้นและถือกำเนิดขึ้นมา ไอน้ำระเหย กลายเป็นหนึ่งเดียวกับอากาศ จากนั้น ก็ทำให้กำเนิดรูปแบบใหม่ ซึ่งกลายเป็นเมฆ และเมฆ ก็กลายเป็นฝนที่หล่อเลี้ยงลำธาร แม่น้ำ และมหาสมุทร ดังนั้น ตอนนี้คุณกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องจากความหนาแน่น ไปสู่แสงสว่างอันบริสุทธิ์ สว่างไสว เปล่งประกาย ส่องแสง โปร่งแสง ในระหว่างการเดินทางของฉัน ฉันได้ทำงานเกี่ยวกับพลังงานของโลกมากมาย และฉันรู้ว่าเมื่อคุณเรียกผู้พิทักษ์และผู้ดูแลสถานที่เหล่านี้ และขออนุญาตเข้าไปด้วยหัวใจและจิตวิญญาณที่เปิดกว้างและเปี่ยมด้วยความรัก ด้วยความตั้งใจอันบริสุทธิ์ และพวกเขายินดีต้อนรับคุณเข้ามา ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ทันใดนั้น คุณสามารถมองเห็นสิ่งที่คุณมองไม่เห็นมาก่อน ตอนนี้คุณก้าวเข้าสู่โลกหลากมิติ ที่ซึ่งทุกสิ่งอยู่รวมกัน มีดวงวิญญาณที่ปฏิญาณว่าจะไม่ทิ้งโลกไป เมื่อเราตกลงมาจากสภาวะมิติที่เจ็ดดั้งเดิม พร้อมกับการล่มสลายของมูและเลมูเรีย และแอตแลนติส มิติที่ห้าในภายหลัง แต่จะรักษาแสงสว่างไว้อย่างมั่นคง จนกว่าเราจะได้อยู่ในโลกใหม่ในที่สุด และยุคทองใหม่ได้รับการยึดเหนี่ยวไว้อย่างสมบูรณ์ พวกเขาคืออารยธรรมโบราณ พวกเขากำลังให้บริการด้านความรัก อันยิ่งใหญ่โดยไม่เห็นแก่ตัว และฉันมักพบว่าพวกเขาแสดงตัวให้ฉันเห็น ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหน เมื่อคุณมีจิตสำนึกที่เพิ่มขึ้น คุณจะสว่างไสวจากภายใน และเต็มไปด้วยความรักและแสงสว่าง ในความคิด ในคำพูดและการกระทำ คุณจะไม่เป็นอันตราย คุณจะไม่อันตราย คุณจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพชีวิต การดำรงอยู่ทั้งหมด และนี่คือเวลาที่ทุกสิ่งจะถูกเปิดเผยต่อคุณ ในขณะที่ผู้ที่อาศัยอยู่ในมิติต่างๆ เปิดเผยตัวเอง เช่นเดียวกับคนโบราณ ใช่ ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนรูปไปสู่การเป็นตัวตนใหม่ที่สว่างไสวและโปร่งใส นี่คือเหตุผลที่คุณถูกขอให้ปลดปล่อยสิ่งเก่าๆทั้งหมด พันธนาการ สิ่งผูกมัด พลังงานที่อยู่บนพื้นฐานของความกลัว และอื่นๆทั้งหมด ไม่มีการวัดครึ่งๆกลางๆ หรือความไม่เต็มใจ เมื่อคุณโปร่งใส คุณไม่มีอะไรต้องซ่อน ไม่มีสิ่งซ่อนเร้น ไม่มีสายใยที่ซ่อนอยู่ สิ่งผูกมัด ไม่มีอะไรเลย คุณสว่างไสวทั้งภายในและภายนอก จำสิ่งนี้ไว้ และปล่อยวาง จิตวิญญาณของคุณรับรู้ หัวใจของคุณก็เช่นกัน และมันจะเป็นเช่นนั้น Judith Kusel บทนี้ได้กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณที่กำลังเกิดขึ้น โดยเรียกร้องให้เราปล่อยวางสิ่งเก่าๆและเปิดรับ ตัวตนใหม่ที่สว่างไสว เปรียบเสมือนการเปลี่ยนแปลงของน้ำที่ระเหยกลายเป็นไอน้ำ เมฆ และฝน เราถูกกระตุ้นให้ชำระล้างตนเองและกลายเป็นแสงสว่างอันบริสุทธิ์ การเดินทางนี้จะนำเราไปสู่การค้นพบมิติที่ซ่อนเร้นและเชื่อมต่อกับ คนโบราณ ผู้พิทักษ์แสงสว่าง สุดท้ายนี้ เราจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งและเปล่งประกายจากภายใน แง่คิดสำคัญ การเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราต้องปรับตัวและปล่อยวางสิ่งเก่า การชำระล้าง เปลวไฟสีขาวแห่งการตรัสรู้ กำลังชำระล้างเราให้บริสุทธิ์ การปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการเปลี่ยนรูป ตัวตนใหม่ เรากำลังกลายเป็นตัวตนใหม่ที่สว่างไสวและเปี่ยมด้วยพลัง การเชื่อมต่อ เรากำลังเชื่อมต่อกับมิติอื่นๆ และ คนโบราณ ความสามัคคี เมื่อเราไม่มีอันตราย เราจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ความสว่าง เราสว่างไสวทั้งภายในและภายนอก การยอมรับ จิตวิญญาณและหัวใจของเรา รู้สึกถึงความจริง ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังจนจบ หากเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ และเพื่อนๆอยากเลี้ยงกาแฟแอดมิน สามารถดูรายละเอียดแนวทางการสนับสนุน ที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับ และผมก็มีหนังสือ อีบุ๊ก ของทางช่องให้เพื่อนๆได้โหลดไปอ่านฟรี แทนคำขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ
Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง